ไปไหนอีกพี่จะไปไหนอีก
โลนซ่าล่าเคสอ่ะพี่
อ้า
โดนนะมึงโดนนะ
เอ้ยยามนี้ตีซ้ำศพดิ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 
สามต่อสามต่อ
ต่อได้ครับโอโดนทำร้ายโอโดนทำร้ายต่อ
ขี้ไปดิ ขี้ไปดิ
โอโดน โอเคไม่มีใครฟังกูเลยกูโดนทำร้าย
พี่ตี
พี่ตีแล้วแล้วพี่กับผมมา
พี่เมื่อกี้ผมผมได้ยินแว่วๆตอน
พี่ พี่ที่อะไร
ตอนที่เอจะตี
เราจะเอากี่ใบดิพี่
ผมได้ยินแว่วๆมีคนบอกว่า
พี่ตี
ไหนงานร้องไห้อะไหนไอ้เหี้ยจุกไหน
มันร้องไห้จริงไง
พี่พี่ดูปืนดิ
พี่ตีดูปืนพี่ตีดูปืน
เฮ้ยไอ้แจ็คเอาดีๆเติมหนักจัดเลยนะ
ปรับเลท
เปิดไม่เชื่อ
ปรับเลท
มึงเติมหนักจัดเลยนะ
เปิดไม่เชื่อพี่เปิดไม่เชื่อ
ปรับ rate ชัวร์
อ่ะ
ปรับ rate
มาอีกแล้วคอมเมนต์มาอีกแล้วพี่ตีพี่
พี่ตีแล้วแล้วพี่กับผมกี่ใบพี่
คอมเมนต์มาละปรับ rate
พี่กับผมกี่ใบ
ปรับก็แย่แล้วผมตีแบบทั้งวันอะ
ตีพังอ่ะพี่
แล้วพี่กับผมกี่ใบ
ที่ใบคุยเลยสัตว์
ใบท่อม เราจะไปแบ่งให้พี่เจกัน
ไอ้ จุกไหนงานร้องไห้มึงไอ้สัตว์มึงรู้ไหมกูพลาดอะไรแมตช์สำคัญวันชิงแชมป์โลก
ไอบอลร้องจริงพี่มันร้องตอนแรกเลย
ร้องว่าอะไรร้องว่าอะไร
ร้องไงร้องไง
พี่เอแต้มนะมันบอกงี้ มันร้องอย่างงี้จริงสาบานเลย งานเจ้าน้ำตา
ผมว่าหนักกับพี่รอบเนี้ย
จะไปไหนอีกพี่จะไปไหนอีกจะเป็นจะไปไหนอีก
โอ้โหไอ้เหี้ยขวาขวาจอเนี่ยกูอะพับอะ พึบพับอะ
โลนซ่าล่าเคสอ่ะพี่
เฮ้ยพี่พี่ผมลงเพลงใหม่พรุ่งนี้นะ
ให้หอมเพลงอะไร ชื่อเพลงอะไรบอกมา
โลนซาลาเคสไงพี่
หรือว่าต้องรอ
ส่งส่งไงดีวะ
โลนเหี้ยเลยสัตว์
ส่งไงดีวะพี่
ลงไหนเอาไม่รอฟังพรุ่งนี้ก็ได้ไปรอฟังพรุ่งนี้พร้อมคนอื่นก็ได้
ในช่องนะไม่ไม่ไม่ในช่องไง
พร้อมพร้อมเอ็ม
พี่พี่ต้องเขียนชื่อช่องอ่ะพี่พี่พี่ตี
ต้องเขียนชื่อช่องนะไม่งั้นไม่เจอเลยพี่
ฟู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 พี่ชื่อช่อง
ฟูเฟยเฟยเฟยฟูเฟยเฟยเฟยโอซะ
แต่พี่ต้องสะกดให้ถูกนะพี่ตี
มึงเก็บชื่อช่องไว้ละกันนะกันนะเก็บไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกันเดี๋ยวเพลงมึงก็คงมารันเองแหละ กูรอเพลงมึงลง TikTok ละกันไอ้เหี้ย
ไม่น่าลงพี่
ถ้าอุบฟวยป่วยฟวยอ่ะ เหี้ยนี่ไปไปไป
นี่ไงพี่เดี๋ยวถ้าลง TikTok เมื่อไหร่เดี๋ยวให้พี่จุกเต้นเนี่ยพี่แบบ
ไปไหน
ทำทำเต้น
หา หางงหางานทำแล้ว
เต้นเต้น
แล้วของแล้วไม่คนอื่นน้องๆคนอื่นเขาของแบบพร้อมเกิน
เพลง
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยแล้วพี่มีอะไรตัวบ้างเนี่ย
นี่อ่ะ
มาแล้วดิ
อย่างนี้แล้วก็
เอาแล้วดิ
เฮ้ย
เอาแล้วดิ
เฮ้ย
กูไม่ค่อยอยากจะโชว์
เฮ้ย
ความวิวัฒนาการของกู
ไอ้บอกห้าพี่ไม่ติดเหรอ เฮ้ยพี่ตี พี่มีอะไรจะพูดไหม
นั่นแหละ
ถ้า
ถ้าอีกทีมึงยังไม่ยังยังไม่เคลียร์แล้วก็
นี่ไง
ไม้บวกสี่ปะ
นี่บวก
ห้า
ป้า แค่นั้นแหละบัตรประกันอีกสิบกว่าใบ
เฮ้ย
เฮ้ย
แต่ถ้าวอพี่ตีเดินจับไหล่คุยไปเนี่ยไม่ได้นะพี่พี่ต้องตีวอด้วยนะ
เสกมาเมื่อเช้าวอกูอะ
โอเค
ตียัง
รู้กัน ยังไม่เคยเริ่มตีสักรอบเลย ยังไม่ได้เริ่มตีเลยแต่คนอย่างกูอะดึงดวงคนอื่นเขาไม่เกิน สี่ที
พี่ตี
แก๊งเราตีไปคนละร้อยนะ
คนละร้อยทีนะพี่
ร้อยทีทุกคนพี่ไม่มีใครติดก่อนร้อยเลยพี่
ร้อยทุกคนนะพี่
ปรับ rate ปรับ rate กูรู้แค่นี้ว่าปรับ
ปรับ rate ยังไงก็ปรับอันเนี้ยวอเนี้ยอันนี้กูร้องได้ปะวะเราร้องคืนได้วะไอ้เหี้ยปรับ rate อันเนี้ย
เอาง่ายๆผมกับไอ้โชคได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สองรอบ ไม่ติด
ใช่หรอ
รออะไรอะพี่ร้อยทีสุดทาง สุดโคน
วันที่สิบนะพี่เราเรานัดกันวันที่สิบนะ
แต่กูแต่กูอะยังไงก็นี่ยังไงยังไงก็ไม่เกินไม่ถึงร้อย
วันที่สิบอะ
กูไม่มีรถแจ็คกูจะเอาวอลไปอะไรคุยกับใคร กูไม่มีรถ
รถมันเช่าได้
ได้
มึงมึงมีชิ้นส่วนของจูนสักชิ้นไหมล่ะแบ่งให้พี่พี่เอาไปจูนไอ้เนี่ยรถดูดพี่อะ
ชิ้นส่วนของจูน
ลากได้ไหมรถดูดอะ
รับได้นะ
รถดูด
ล้านหนึ่งอะ
ไม่เอาไม่เอา กูเหมือนกันแหละเอาทำงานละเจอกัน
ทำงานอะไรเว้ย
แล้วถ้ารถไม่ดูดอะพี่ตี
ดูชุดกูดิ
พี่ตีแล้วถ้ารถไม่ดูดอะพี่
มึงก็มาดูดกูดิมา ดูดกู
ดูดอะไร
เฮ้ยกูจับนายนี้ไอ้จุกโดนจับแล้วนะแจ๊ค
เอาเอา
เอา
เอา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 
โดนนะโดนนะ
เอ้ยยามนี้ตีซ้ำศพดิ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 
สามต่อสามต่อ
ซ้ำศพดิ
ได้
ซ้ำศพดิซ้ำศพดิ
ได้มึงอยากรู้แล้วกองกำลังกูอ่ะขนาดไหนมึงโดนจับทั้งหมดนะ
เออหรอ
ไอ้จุกโดนแล้วนะไอ้จุกโดนไปแล้วนะ ตอนนั้นครับโอโดนทำร้ายโอโดนทำร้ายตอน
ขี้ไปดิ ขี้ไปดิ
โอโดน โอเคไม่มีใครฟังกูเลยกูโดนทำร้าย
รู้คิ้วหัวเพื่อ
โอโดนทำร้าย
ทำร้ายอะไร
อ่า
ไหน
อุ้มขึ้นมา เออเพื่อน
ตายปะ
รถหม่งโลกกับเพื่อนรถ
เขาไปไหนแล้วเขาไปไหนแล้วอ่ะ
รถอยู่นี่นะ
แกไปไหนแล้วพี่
ดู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 
เฮ้ยนู่นนู่น อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
ตาย
โอเคโอเคโอเคไว้อย่าให้เขาไปทำงานอย่าให้เขาไปทำงาน
เรียบร้อยพี่
อยู่ไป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 
อยู่เสร็จ
ไปรถสี่มึงเลยไอ้จุกไปรถสี่มาดิ
หมดฤทธิ์เนี่ยบอกแล้วว่าหมดฤทธิ์
ไม่ได้เก่งไอ้เหี้ยกูบอกแล้วตีเพื่อนพอเหอะ
หมด
โอ้โห
โอ้โห
หมดฤทธิ์แล้วตีเพื่อนเป็นไงล่ะเพื่อนเจอเพื่อนเจอเพื่อนอ่ะ
โอ้ยจู่เพื่อนว่าแรงเกิน
วันนั้นเขาเอาพวกเขามากระทืบ
ไอ้เจ๊เดี๋ยวกูไปรับไปไทยก่อนนะ
พี่บอกแล้วว่าถ้าน้องโกนหัวเนี่ยน้องคือน้องชายพี่นะน้องชายถ้าน้องโกนหัวเมื่อไหร่เนี่ยฮะตี
โอ้โห
ไปดูไปดูไปดูมันตีเนี่ยล่าง ตีอ่ะตีอะไรบ้าง
ไหนพี่ลากเหรอ
เออ ตีเสาร์อาทิตย์
ที่ไหนมึงรู้ได้ไงอ่ะ
ถ่ายรูปไงถ่ายรูปลงทวิตไง เป็นไงวะ
สะพานจุกสะพาน
สะพานไหน
สะพานเมื่อกี้
ไม่ก็นี่ก็ถูกไงไปขวามือไง
มึงจะอ้อมทำไมอ่ะ
ไม่อ้อมอะไรมันก็ทางนี้ถูกแล้วนี่ไง
เอาเอาเอาพี่ตีมาด้วย
เออ ไอเวลละไอตลาดเวลล่าหรือว่า
นี่ไง ตำรวจนี่หว่าพี่ซีอ่ะ
ดูพอมีเขารับที่
ไปแล้วเปล่า
น่าจะ
แต่ไม่ถ้าไปแล้วก็ต้องมีเศษเศษรถสร้างรถอะไรปะ
ไม่มี หรือว่าไอ้นี่วะ ค่ายทหารวะ ค่ายทหารแน่เลย
หน้าค่ายทหาร
ว่าไง ไปล่าง กำลังไปกำลังไปค่ายทหาร
เลยค่ายทหารเลย
เออเจอค่ายทหาร
ขอดูเชียร์สาวกับสาวสี่เล่นกันเนาะ
ข้างบนเมืองเลยจุกบนเมืองนู่นเลย
ใช่มันถ่ายปะปั๊มใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ ยังไม่มาเลยไอ้ดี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 
ดูรถกูดิ
ปั๊มบนเออปั๊มบน
กับเกียร์หนึ่งอ่ะ เกียร์หนึ่ง รถกูอ่ะ เหี้ย